สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ว Bew Protogen ครับผม ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณทุกๆ Subscribe นะครับผมที่คอยให้กำลังใจผมเสมอมานะครับผม วันนี้พบกับ เกม Epic Mini Game part ที่ 2 ครับผม มาลองมาดูกันดีกว่าว่า ต่อจาก part ที่แล้วแล้วความสนุกหรรษายังคงครบอยู่เหมือนเดิมนะครับผมมาลองรับชมกันดูดีกว่าว่า จะสนุกแค่ไหนกันครับผม Odd way out หาทางออกสินะ Find way out หาทางออกจะเจอไหมเนี่ย ทางนี้แล้วกัน เอาคนแรกเลย <laughs> ผมก็คิดว่ามันจะยาก ผมก็คิดว่ามันจะยากนะ ผมเห็นในหน้าปกนี้ก็เหมือนกัน ก็เลยถึงเข้ามาเล่นเกม เพราะว่าไอ้สิ่งนี้แหละ Cheap Side Chaos เดี๋ยว The box will be start for the and avoid the falling อ๋อ ก็คือระวังโดนมันผลักกันแหละ ผมพอเข้าใจแล้ว มันทั้งขึ้นขึ้นเข้าเข้าออกออกได้ อย่า มันเขย่าเขย่าเขย่าฮะ เออ รอด yes มันก็ <laughs> คนไทยไหมคนจีนค่ะ ขอบคุณครับ แวกกับบล็อก ทุบมันสิ ทุบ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  เอ้ยรอบตัวเลยทุบทุบทุบนั่นแหละถูกต้อง ทุบ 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 ไม่ตรงไหนก็ทุบทุบทุบ ทุบ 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 ทุบทุบสิทุบเออ เออ เออนั่นแหละ ทุบนั่นแหละ โอ้ขึ้นเต็มแล้วเว้ยเออทุบ ทุบ ทุบนั่นแหละทุบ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 เอาไปทุบ ทุบทุบนั่นแหละ ทุบ ทุบ เป็นยังไงทุบทุบ ทุบ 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 นี่ก็ทุบ ทุบ ทุบ ในทีม <laughs> มาแล้ว <laughs> ตอนแรกผมก็คิดว่าด่านนี้ก็คืออะไร พอดีอยากเล่นด่านนี้ใหม่ฮะ เออ เออเออโอ้โห เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย โดนไปนิดนึง อยากทัน <laughs> Lane jumping ข้ามถนนหลวงเหรอมันจะโดนรถชนตายไหมเนี่ย รถมา เอ้ยรถมาเออ เยอะ รถมา เข้าเส้นใจ หมาเหรอ คืออะไร อ๋อ เข้าใจแล้วแหละดูภาพออกไกลๆนะฮะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ง่ายแบบนี้หรอก มันจะไม่ได้ง่ายแบบนี้หรอกฮะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์ใช้สมาธิอย่างเดียว สี่คน <laughs> Marble Magnet อ๋อฟุตบอลเหมือนฟุตบอลฮะ เราจะต้องเอาลูกบอลนี้ไปเข้าสีตัวเอง แดง คนเยอะมาก <laughs> ได้เวลาไปศึกแย่งชิง ฟุตบอลมาเอาฟุตบอลฉันมา ดันกลับดันกลับดัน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 เอาอย่าชน เอ็งจะชนทำไม ไปทางนู้นเออไปทางนู้นทางนู้น ไม่ ไม่ ไปดันออกไปดันออกไปดันออก เอ้ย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  คนเยอะมาก ไปช่วยแดงช่วยแดง ดันดัน ดัน ดันอ้าว เฮ้ย น้ำเงินมันเยอะกว่าแดง ไป อ้าแดงแดง เอ็นกินพุชโอเวอร์ เขาสไลด์มาเตะเราใช่ไหม เนี่ย try to avoid getting pushed out เขาก็จะเตะเราตกไปแบบนั้น แล้วมันเริ่มเกมมันตกไปแล้ว เพนกวินเขาก็จะสไลด์มา ปิดช่องนี้ก่อน ตาลาย <laughs> แย่แล้ว ดีมีลูกศรให้ดูอยู่บนหัว เอ้ยไม่ ไม่ ไม่ เอ้ยอย่า เฮ้ยโดนผลักเลย ใครร้องเพลง ไม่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  กินแต่ไป โอ้ยต้องมายิ่งตัวใหญ่กันเรื่อยๆมุดช่องก่อนมุดช่องมุดช่องเจ้าตัวเล็ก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 ตัว รอดเยอะ มาแล้วนี่แหละสิ่งที่ผมรอคอย <laughs> Tethering ชั่วโมง สิ่งที่ผมรอคอยยังอยู่กันเยอะและยิ่งสนุกเลยฮะอยู่กันเยอะๆเนี่ยมาแล้วครับ เกาะหันษาท่านสังเกตนั่น เอ้ยเอ้ยเออ เออ เอาไม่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  โอ้ ในก่อนในเก่งก็มีนิดเดียว โอ้ เออ เออ เฮ้ย ยังฉันยังไม่จมน้ำไม่ต้องว่ายน้ำไม่ไม่ไม่เออ เฮ้ยโอ้ย อ้า กลับด้าน นั่นแหละถูกต้องแล้วเร็วอ้าวไม่จะตรงนั้น อ้าว อ้าวไม่ไม่ไม่ เอ้ย เดี๋ยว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 เอ้ยกระปังกระปังกระปัง โอ้ มันเป็นด่านที่มันสุดแล้ว เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเกม Epic Mini Game ครับผม หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับผมวันนี้ Bew protogen ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ